สวัสดีครับสำหรับรายการ Crypto Talk ในสัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวจะมาทำการวิเคราะห์ราคา Bitcoin กันต่อนะครับว่าตอนนี้แนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็จะเห็นทั้งภาพใหญ่แล้วก็ภาพระดับที่เป็น time frame ระดับ day ด้วยนะครับก็ก่อนอื่นเลยเนี่ยยังไงก็ช่วยกันไปกด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของ Ricco ไว้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดทุกคอนเทนต์นะครับอ่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูภาพใหญ่ระดับ time frame week ของ Bitcoin กันก่อนเลยนะครับว่าตอนนี้ถ้าเราใช้ในเรื่องของการวิเคราะห์ Elliott Wave เนี่ยตอนนี้ Bitcoin เนี่ยมันยังอยู่ใน wave ไหนนะครับอ่ะก็สำหรับในภาพใหญ่เนี่ยก็ยังมองว่าตอนนี้อ่าสำหรับ Bitcoin ยังคงอยู่ใน wave สามนะเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยยังไม่ผิดเงื่อนไขของการที่จะจบ wave สามนะซึ่งเป็น wave ที่เป็นขาขึ้นนานที่สุดนะครับอ่าสำหรับเงื่อนไขที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าถ้าเกิด Bitcoin เนี่ยจะสิ้นสุดการเป็น wave สามเนี่ยที่ตรงจุดสูงสุดเดิมนะที่แถวๆอ่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์เนี่ยคือมันก็ควรจะต้องหลุดระดับ เจ็ดหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ลงมาตรงนี้นะครับอ่าถ้าถ้าหลุดมาตรงนี้เนี่ยนั่นก็เท่ากับว่า wave สามอ่ะมันได้ผ่านไปแล้วแล้วก็เราจะเข้าสู่ wave สี่นะแต่ตอนนี้สำหรับราคา Bitcoin เนี่ยก็คือยังสามารถยืนเหนือตรงที่เป็นแนวรับสำคัญได้นะครับที่ผมได้บอกไว้คือแถว เจ็ดหมื่นสี่พัน นะฮะก็ลงมาทดสอบตรงแถวๆ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นี่ก็สามารถที่จะยืนกลับไปได้นะก็ถือว่ามันยังถือว่าเป็นการ correction ลงมานะครับโดยที่ยังอยู่ในคงเป็น wave สามใหญ่อยู่นะครับก็ถ้าเกิดยังรักษาแนวรับตรงนี้ไปได้เนี่ยก็น่าจะมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นต่อนะแต่ว่าการปรับตัวขึ้นต่อเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูใน time frame ที่เล็กลงมาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะขึ้นไปทำ high ใหม่นะตรงเหนือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์ได้เนี่ยก็อาจจะ sideway ออกข้างไปหรืออาจจะมีการปรับตัวลงต่อได้นะเพราะนั้นก็คาดหวังนะว่าจะมีแรงซื้อที่หนาแน่นเข้ามานะครับเพื่อจะไปถึง wave สามนะโดยที่ถ้าเกิดจะเป็น wave สามจริงๆเนี่ยเป้าเบื้องต้นนะครับก็น่าจะอยู่แถวๆมา หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์นะถ้าเกิดมีการใช้ตัว Fibonacci extension นะครับหรืออาจจะไปถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ดอลลาร์นะครับถ้าจะไปแบบเวอร์วังนิดนึงนะครับก็ถ้าเกิดมีปัจจัยบวกมากๆเข้ามาเนี่ยก็อาจจะไปได้ถึงระดับประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์นะก็อันนี้ in case ว่ายังอยู่ใน wave สามนะครับแต่ถ้าตกลงมาเป็นเป็น wave สี่เนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องมานั่งวัดระดับของ Fibonacci อีกทีหนึ่งนะว่าอาจจะมีการปรับฐานลงไปตรงนั้นจุดตรงไหนนะครับแต่มันจะมีอีก indicator หนึ่งนะที่น่าสนใจนะก็คือถ้าเราไปดูกันตรงที่ RSI นะครับ RSI ที่เป็นระดับ time frame week เนี่ยตรงที่ระดับ สี่สิบสามจุดสามหก ตรงนี้นะครับอ่าก็คือตั้งแต่ Bitcoin เนี่ยเขาเป็นขาขึ้นมาจุดเริ่มต้นขาขึ้นนะครับแถว หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์มาเนี่ยนะครับแล้วก็ขึ้นมาเนี่ยจนถึงแสนกว่าเนี่ยครับ ตอนที่ RSI เนี่ยมีการปรับตัวลงมานะครับแถวตรงตรงเนี้ยครับ สี่สิบสามจุดสามหก เนี่ยคือมันจะเป็นจุดกลับตัวของราคาที่กลับตัวไปขาขึ้นได้ ได้หลายครั้งแล้วนะอันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งนะแล้วก็อ่านี่ก็จะเป็นครั้งที่สองนะแล้วก็ฟื้นขึ้นไปแล้วก็รอบนี้นะครับเป็นรอบที่สามนะก็ต้องมาจับตากันดูครับว่าการที่ RSI เนี่ยมีการทำ Hidden Bullish Divergence ตรงนี้ขึ้นมาเนี่ยครับอ่าแนวโน้มจะกลับเป็นขาขึ้นได้หรือเปล่านะแต่ก็ต้องระมัดระวังไปด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไปดู การที่ RSI เนี่ยก็ยังไม่สามารถทำ High ใหม่ได้นะก็อันนี้เห็นไหมครับว่า ไม่ถึงแม้ว่าตรงนี้ครับราคาจะเป็นทำ New High แต่ว่า RSI เนี่ยไม่ทำ New High เลยตรงนี้ก็บอกว่าแนวโน้มเนี่ยก็คือค่อนข้างอ่อนแอนะครับก็ การเด้งคืนเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันกลับตัวไปรอบขาขึ้นได้เนี่ยก็ต้องดูด้วยครับว่าการเด้งคืนเนี่ยจะไปได้ไกลแค่ไหนด้วยนะครับก็อันนี้ ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ในภาพใหญ่ของ Bitcoin นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูการวิเคราะห์ในภาพที่เป็นระดับ Time Frame Day ลงบ้างนะครับก็จะเป็นระยะสั้นในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ อ่าสำหรับภาพ ที่เป็น Time Frame Day นะครับจริงๆแล้วก็มี indicator ที่น่าสนใจนะครับอย่างเช่น RSI เหมือนกันนะครับคือ RSI เนี่ยก็คือมีการทำ new อ่าเรียกว่า higher low ขึ้นเรื่อยๆก็คือมีการยก low สูงขึ้นนะครับอันนี้เป็นไหมครับยก low สูงขึ้นเนาะหลังจากที่ก็มีการลงไปทำระดับที่มันเป็น oversold ตรงนี้นะครับ oversold แล้วก็ มีการฟื้นตัวขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ย ตอนนี้ RSI เขาใน time frame ที่ที่ที่เป็น time frame day นะครับอ่ามีการเบรกตรงนี้ครับก็คือมีการทำ high ใหม่นะคือตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปีที่แล้วเนี่ยตอนนี้คือเขามีการทำ high ใหม่แล้วก็ตรงนี้ก็คือส่งสัญญาณการเป็น bullish divergence เหมือนกันนะครับ ประกอบกับว่านะถ้าเราไปดูเครื่องมือการวิเคราะห์อื่นๆนะครับ อ่าตอนนี้คือสำหรับ Bitcoin ในช่วงสั้นเนี่ยอาจจะติดแนวต้านนะครับก็อาจจะแถวประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะตรงนี้น่าเป็นจุดสำคัญนะเพราะถ้าเกิดมีการผ่านตรง แปดหมื่นเจ็ดพัน ไปได้เนี่ยมันก็คือเป็นการทำ high ใหม่นะครับหลังจากที่ราคาเนี่ยคือมาทำ higher low ลงมาเรื่อยๆใช่ไหมตั้งแต่คือไปทำจุดสูงสุดเห็นไหมครับคือมาทำ higher low ลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ ตรงนี้ก็ เหมือนจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดเปลี่ยนของตลาดก็ได้นะครับแล้วก็พอฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ย มันก็มีการยก low นะแต่ว่าถ้าจะสวยต้องยก high ด้วยนะตอนนี้ถ้าเกิดผ่าน ตรง แปดหมื่นเจ็ดพัน เนี่ยก็มีการยก high ครับประกอบกับถ้าเบรกตรง channel ขาลงตรงเนี้ยนะครับตรงนี้ แล้วก็เบรกต้านอีกต้านหนึ่งนะก็ถ้าดูรวมๆเนี่ยบวกกับในส่วนของ เส้น อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อยนะตอนนี้เราจะกลับมายืนเส้นสองร้อยวันนะครับแล้วก็เส้นหนึ่งร้อยวันถ้าเกิดยืนได้อีกเนี่ยถ้าเราตีกลมๆง่ายๆเนี่ยถ้าเกิดว่า Bitcoin เขามีการยืนเหนือระดับ เก้าหมื่นหนึ่งพัน ดอลลาร์เนี่ยแล้วก็เบรกเส้นขากดเนี่ย อันนี้น่าสนใจนะว่าราคา Bitcoin ก็มีแนวโน้มนะที่จะกลับมาเป็นขาขึ้นได้นะครับอันนี้อันนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ทางเทคนิคนะต่อไปเรามาดูการวิเคราะห์ปัจจัยอื่นกันบ้างนะครับในส่วนของเศรษฐกิจมหภาคนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของสหรัฐนะครับก็ถึงแม้ว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ สี่ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามที่คาดนะ แต่ว่าคำแถลงของประธานเฟดเนี่ยก็คือมีประเด็นสำคัญที่เป็นเชิงบวกอยู่สอง สองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเลยคือเขามองว่าผลกระทบจากนโยบาย tariff ของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยที่มีต่อเงินเฟ้อนะจะเป็นเพียงแค่ปัจจัยทางชั่วคราวเท่านั้นนะไม่ถึงกับทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันเพิ่มขึ้นลากยาวนะฮะอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ถ้าหากเงินเฟ้อเนี่ยมีการชะลอตัวลงมาก็อาจจะพิจารณานะครับที่จะลดดอกเบี้ยก็ได้นะจากที่ตอนนี้เนี่ยมุมมองของทาง เอฟ โอ เอ็ม ซี ก็จะมองว่าลดดอกเบี้ยสองครั้งนะครับในปีนี้แต่จะไปอยู่ในช่วงครึ่งปีหลังนะแต่ถ้า เงินเฟ้อมันมีการปรับตัวลดลงเนี่ยอย่างเช่นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเงินเฟ้อคือปรับตัวลงแล้วนะก็เป็นไปได้ว่าเฟดเนี่ยน่าจะมีการลดดอกเบี้ยที่เร็วขึ้นหรือเพิ่มขึ้นอีกสักครั้งสองครั้งก็เป็นไปได้นะก็จะส่งผลบวกต่อตลาดนั่นเองนะครับอีกประเด็นหนึ่งค่อนข้างจะสำคัญเลยนะครับก็คือทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยมีการตัดสินใจชะลอมาตรการลดงบดุลหรือว่า คิว ที Quantitative Tightening ออกไปนะก็ ตัว คิว ที เนี่ยมันเป็นการที่ดูดสภาพคล่องออกจากระบบนั่นเองนะก็คือ จะดูดสภาพคล่องออกจากระบบน้อยลงนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น positive surprise นะเพราะว่าการที่มีการลดวงเงิน คิว ที ลงเนี่ยก็ถือว่าคือมันเป็นการช่วยเพิ่มสภาพคล่องในตลาดการเงินรูปแบบหนึ่งนะถึงแม้ว่าจะไม่ถึงขั้นทำ คิว อี นะแต่แค่ทำ คิว ที ลดลงเนี่ยมันก็มองได้ว่านโยบายการเงินแบบตึงตัวเนี่ยมันอาจจะถึงจุดพีคไปแล้วก็ได้นะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นปัจจัยบวกนะที่น่าจะหนุนตลาดไปได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ สัปดาห์นี้ก็ต้องติดตามดูว่าพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเนี่ยก็จะมีการประกาศตัวเลข จี ดี พี สหรัฐไตรมาสสี่ปีที่แล้วก็น่าจะได้ตัวเลขเศรษฐกิจของ ทั้งปีเลยนะครับ ก็มีการคาดออกมาว่าน่าไตรมาสสี่ปีแล้วอันนี้ตัวเลขจริงแล้วนะครับน่าจะออกมาที่โตอ่า สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็ถือว่าลดลงจากที่คาดไว้เดือนก่อนเนี่ยอยู่ที่ สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าออกมาแบบนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นผลดี ในระยะยาวก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเศรษฐกิจเนี่ยมันโตไม่ได้แข็งแกร่งมากเนี่ยการใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายก็จะเป็นทางเลือกที่ดีแล้วก็จะมีผลมีผลบวกนะครับต่อผู้สินทรัพย์เสี่ยงอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกปัจจัยหนึ่งนะก็ล่าสุดในทางกองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยก็มีการปรับมาตรฐานบัญชีดุลการชำระเงินครั้งใหม่เลยนะก็เป็นครั้งแรกเลยที่มีการเอาในส่วนของสินทรัพย์ดิจิตอลนะไม่ว่าจะเป็น Bitcoin เป็นอ่าพวก Altcoin แล้วก็ Stablecoin เนี่ยเข้ามารวมในหรือว่าเป็นแนวทางในการปฏิบัติสำหรับจำนวนสมาชิกเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสมาชิกเลยนะ อ่าตรงนี้เนี่ยมันก็มันก็ถือว่าทาง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมีการปูทางในการที่จะยอมรับเอา Bitcoin หรืออาจจะเป็น Cryptocurrency Stablecoin เนี่ยครับเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของระบบการเงินโลกนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยบวกนะถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เห็นผลแบบชัดเจนในตอนนี้แต่น่าจะเป็นปัจจัยบวกในระยะยาวที่มันจะเปลี่ยนแปลงในส่วนของพื้นฐาน ราคา Bitcoin เนี่ยได้ค่อนข้างมากเลย ต่อไปนะก็อีกหนึ่งปัจจัยบวกนะก็จะเป็นข้อมูลจากทางเว็บไซต์ SoSoValue นะก็มีการเปิดเผยนะว่ากองทุน Spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยกลับมามียอดซื้อสุทธิอีกครั้งนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีเงินทุนไหลเข้านะครับ เป็นเป็น net flow เนี่ยนะครับ inflow สีเขียวเลยนะครับ ก็ เจ็ดร้อยสี่สิบสี่จุดสามห้า ล้านดอลลาร์นะก็ถือว่าเป็นสัปดาห์แรกเลยนะครับ ในรอบ ห้า สัปดาห์เนี่ยที่กองทุน Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยสามารถจะมี net flow เป็นบวกได้นะ อันนี้ก็เป็นข่าวดีแล้วกันนะที่แรงซื้อใน Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยอ่าเริ่มกลับมาแล้วด้วยนะ ต่อไปเรามาดูปัจจัยอื่นบ้างที่เป็นข้อมูลสถิติหรือว่าพวก on chain อะไรพวกนี้นะก็อ่าทาง CryptoQuant เนี่ยก็มีการให้มีการให้ข้อมูลนะว่าการปรับฐานลงของตลาดคริปโตแล้วก็ Bitcoin ในตอนนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจนะว่าตัว supply ของ Stablecoin เนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นแบบช้าๆนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นปัจจัยบวกได้ว่าคืออาจจะมีพวกนักลงทุนที่เป็นระยะยาวหรือว่าที่เป็นระดับวาฬเนี่ยก็คือมีการเข้ามาซื้อ Bitcoin เพิ่มเติมนะแต่ว่ามีการทยอยซื้อนะก็ถ้าเกิดมีการพิมพ์หรือว่าปริ้นอ่าไม่ได้ปริ้นก็คือเพิ่ม supply ของ stablecoin เข้ามาเนี่ยก็น่าจะเป็นผลบวกแล้วก็เป็น indicator หนึ่งนะที่แสดงว่าก็ยังมีแรงซื้อที่เข้ามาอยู่นะแล้วก็ถ้าเราไปดูตัวสถิติย้อนหลังเนี่ยถ้าเกิดยอดการเรียกว่าทำ stablecoin เนี่ยมีการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเนี่ยคือ ถ้าเกิด supply มันใหม่ supply ใหม่มันเพิ่มขึ้นเร็วมากเนี่ยอ่าราคา Bitcoin เนี่ยมันจะพุ่งขึ้นแรงด้วยนะตอนนี้ถึงแม้ราคาจะ sideway down นะแต่ว่ายอดการผลิต stablecoin เนี่ยมันเพิ่มขึ้นอย่างช้าๆด้วยก็อันนี้ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูพวกทางเศรษฐกิจมหภาคอีกตรงหนึ่งนะครับ ก็อาจจะมีในส่วนของ Global Liquidity Index นะครับ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยก็อาจจะมีการดันมูลค่าตลาดคริปโตเนี่ยให้มันทะลุ สี่ล้านล้านดอลลาร์นะครับ ในไตรมาสสองของปีนี้ก็คือเดือนหน้าและเป็นต้นไปก็ได้นะครับอ่าถ้าเราไปดูตัวสภาพคล่องทั่วโลกเนี่ยตอนนี้มันคือเริ่มกลับจะเริ่มที่จะกลับมาเป็นขาขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ตัว Global Liquidity Index เนี่ยมาเป็นตัวชี้วัดนะครับ ที่ใช้วัดสภาพคล่องแล้วก็ความสะดวกในการเข้าถึงเงินทุนต่างๆในตลาดการเงินนะครับ ถ้าเกิดตัว Global Liquidity Index เนี่ยมันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะทำให้นักลงทุนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงสินทรัพย์สิ่งต่างๆ อย่างเช่นพวก Bitcoin Cryptocurrency ได้มากขึ้นด้วยนะถ้าเราดูความสัมพันธ์ระหว่าง Global Liquidity Index นะแล้วก็ตลาดตลาดรวมของคริปโตเนี่ยครับเรียกว่ามีความสัมพันธ์เนี่ยอยู่ระดับ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด เรียกว่าก็ค่อนข้างมากทีเดียวนะเรียกว่าใกล้เคียงหนึ่งนะเรียกว่าไปไปในทิศทางเดียวกันนะมีระยะเวลาในการเหลื่อมกันประมาณ เจ็ดสิบสี่ วัน หมายความว่านะครับตัว Global Liquidity Index เนี่ยมันจะเป็นตัวชี้นำอ่า leading indicator นะครับ ของราคา Bitcoin ไปในตัวด้วยนะ ถ้าเกิดตัวตัวเลขนี้มันมันเพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นไปได้ราคา Bitcoin เนี่ยก็น่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นได้ในเร็วๆนี้นะครับ ก็ก็มีการคาดการณ์ว่าตลาดคริปโตเนี่ยอาจจะ sideway ต่อไปสักพักหนึ่งแต่ว่าเข้าสู่ช่วงเดือนเมษายนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ ราคา Bitcoin แล้วก็คริปโตเนี่ยสามารถที่จะกลับมาเป็นขาขึ้นได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็น indicator อีกแบบหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับที่ใช้ในการวิเคราะห์ราคา Bitcoin นะครับ อ่าสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้นะก็จะประมาณนี้นะเรียกว่ามีการวิเคราะห์กันทั้งปัจจัยเศรษฐกิจมหภาคตัวตัวเลข on chain นะฮะแล้วก็ดูวิเคราะห์กราฟไปโดยโดยโดยสรุปเนี่ยสำหรับ Bitcoin ก็ยังอยู่ในโอกาสที่จะยังฟื้นตัวได้นะครับ ในส่วนของกราฟก็ถือว่าเริ่มดูดีนะสำหรับกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยก็ยังมองว่านะครับใครที่ยังไม่มีแล้วก็ยังพอมีเงินสดสดเหลือเนี่ยผมคิดว่าทยอยสะสมซื้อแถวโซนนี้ได้นะก็คือ ในจุดที่ราคาไม่ต่ำกว่า เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์เนี่ยผมว่าก็จองซื้อสักสักไม้หนึ่งสองไม้อะไรเงี้ยครับแต่ก็เผื่อเงินไว้ก่อนนะเผื่อมีการย่อตัวลงนะแล้วก็ ถ้าเกิดว่า ราคามันเริ่มกลับตัวไปขาขึ้นมันชัดเจนนี่ก็ซื้อ ซื้อเผื่อไปอีกสักนิดนึงนะอ่าก็ยัง ก็ยังถือว่าเป็นเป็นไปได้อยู่นะครับก็ เดี๋ยวเราติดตามกันไปครับว่าแล้ว สิ้นสุดในไตรมาสแรกปีนี้ราคา Bitcoin จะเป็นยังไงแล้วก็แนวโน้มไตรมาสสองจะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนื้อหาก็จะมีประมาณนี้นะก็ยังไงรบกวนกด Subscribe นะครับช่อง YouTube ของ Ricco ไปด้วยนะแล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับถ้าเห็นว่าอ่ามันมีประโยชน์นะครับก็ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับจะมาวิเคราะห์ราคา Bitcoin กันต่อคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ